อนาริโยอนาตสันติโตโยจายังอัตกิลมัฏฐานุโยโคตุโคอนาริโยอนา เตเตภิกขเว อันเต
สะพานหอสีฟ้า
ใช่ภายใน
แล้วเอาหอมาวาง
แล้วหอมาตั้งแล้วก็รอบนี้ผนังนะเขียนพระราชกรเขตนะท่าน
ครับ
ที่ท่านเสด็จไปนะให้คนศึกษา รอบห้องนั้นนะ
ครับครับ
ที่ห้องบ้าน
รายละเอียดท่านผู้ว่าครับ ท่านเจ้าวาดจะ พรีเซนต์ให้ท่านฟังอีกรอบ ทีนี้ท่านเจ้าวาดเนี่ยนะต้องการให้ท่านมาดูที่จริงก่อนนะครับรายละเอียดท่านบอกว่าเดี๋ยวเสร็จพิธีท่านจะเรียนให้ท่านทราบอีกทีนึงนะครับ
ตะวันออกยังไงที่ตะวันออก
ก็
นี่ใช่ไหม
แต่เราต้องเผื่อไว้ด้วยนะ
เดี๋ยวจะยัดดู
ใช่ครับ
ต้องเผื่อที่สำรองจะทำ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังดูพื้นที่ สถานที่ตั้งฮอสีฟ้าของรัชกาลที่ 9 อยู่นะคะ กำลัง ดำเนินการด้วยพลอากาศโทไพโรจน์ มุกจินดานะคะกำลังดูพื้นที่สำรวจพื้นที่ในการตั้งฮอสีฟ้าค่ะ นี่ค่ะ พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ นี่ค่ะ
ใช่ด้วยทำหน้าเหมือนกัน
พลอากาศโทไพโรจน์ พุกจินดา มาเยี่ยมพระครูสุวรรณคีรีรัตน์ ณ สถานที่วัดห้วยกลาง วันที่ 26 มีนาคม 2564 มีคณะแม่บ้าน หมู่ที่ 7 ตำบลกะทูน มาทำภัตตาหารเลี้ยงพระ แล้วก็เลี้ยงประธานมูลนิธิ ฮ.สีฟ้า เจริญพร
สวัสดีครับ ครูแจ๋ว พลอากาศโทไพโรจน์ พุกจินดา กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์หลังนะครับ ที่ท่านเมตตาต่อครูแจ๋วทุกครั้งที่มานะครับ โดยจัดเลี้ยงโดยเฉพาะขนมจีนอร่อยมาก และมีกลุ่มชาวบ้านนะลูกศิษย์ทุกท่านมาคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ครูแจ๋วขอขอบคุณท่านอาจารย์หลังและ ลูกศิษย์ท่านคณะลูกศิษย์ท่านทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ
สาธุ